โรงเรียนบ้านภูดิน ตั้งอยู่หมู่ที่ 10 ตำบลสระบัว อำเภอปทุมรัตต์ จังหวัดร้อยเอ็ด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 2 เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีเนื้อที่ 4 ไร่ อาคารเรียนแบบป.1 ฉ 1 หลัง อาคารห้องสมุด 1 หลัง อาคารเรียนห้องคอมพิวเตอร์ 1 หลัง สร้างจากผ้าป่าสามัคคี ชุมชน ผู้ปกครอง และศิษย์เก่า มีครูประจำการ 4 คน ครูอัตราจ้าง 1 คน ช่างครุภัณฑ์ 1 คน นักเรียนจำนวน 53 คน ผู้อำนวยการโรงเรียน คือนายสันติภพ โชติขันธ์ โรงเรียนบ้านภูดิน เป็นสถานศึกษาแบบอย่าง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปีพุทธศักราช 2556 ทางโรงเรียนได้ดำเนินการจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ครูผู้สอนสอดแทรกในหลักสูตรและสาระการเรียนรู้ โดยจัดทำหน่วยการเรียนรู้ แผนการเรียนรู้ และสื่อการเรียนรู้ที่บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กับสาระการเรียนรู้ของกลุ่มสาระต่างๆ ประยุกต์หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน สำหรับโครงการกิจกรรมที่โดดเด่นในการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่ทางโรงเรียนบ้านภูดิน ใช้ในการจัดการศึกษาของโรงเรียนในครั้งนี้คือ การพัฒนาความรู้ ครู นักเรียน ผู้ปกครอง ด้วยสื่อบทเรียนออนไลน์ เรื่อง อาเซียน บนเว็บไซต์ของโรงเรียนบ้านภูดิน โดยการเชิญคณะครูนักเรียนที่เป็นแกนนำเตรียมบทเรียนส่งขึ้นบนเว็บไซต์โรงเรียนบ้านภูดิน จัดอบรมการใช้อินเทอร์เน็ตเบื้องต้นกับนักเรียน ผู้ปกครองที่ยังขาดความรู้ความเข้าใจในการศึกษาค้นคว้าอินเทอร์เน็ต โดยผู้บริหาร ครูแกนนำและนักเรียนแกนนำเป็นผู้ให้ความรู้ ทำให้โรงเรียนได้รับรางวัลต่างๆ เช่น รางวัล โอเบกอวอร์ด ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีการเรียนการสอน โรงเรียนขนาดเล็ก ชนะเลิศระดับประเทศ รางวัล โรงเรียนขนาดเล็กที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ชนะเลิศระดับภูมิภาค พร้อมเงินรางวัล 100,000 บาท